ใหญ่ซั่นบ่
ใหญ่ว่าซั่น
บ่เดะล่ะใหญ่อยู่ซั่นบ่
ก็พอดีนี่ล่ะอีหล่ะ
แม่นบ่
อืม
ข้อยคือได้ยินเขาเว้ามา
ผู้ใดเว้า
นักสืบข้อยนี่ล่ะ จะเว้าให้ข้อยปานนั้นบ่
เว้ย เว้าอยู่ไสเด้อนี่ พี่อ้ายบ่ได้เคย เว้าพื้นเว้าขวัญผู้ใดเด้ น้องก็คือน้องมันผู้งามกับผู้งามคือเก่ามันหั่นล่ะ
แม่นหวะ จักแล้วข้อยเห็นเขาเว้ามาเนาะว่าเจ้าเว้าให้ข้อย
โอ้
บัดนั้นก็มาเอาข้อยคือเก่าหั้นตั่ว
ย อย่างที่จะเป๊ะ คือใหญ่เจ้าหมดทุกอย่างหลายมีอันหลีกออกจากกันแน่
อันใด
มาละหาเรื่องโลด
ข้อยบ่ได้หาเรื่องเดะนี่ข้อยมาเว้ากับเจ้าดีดี
เล่น เด็กหญิงจื้น มานี่สิ
จ้า
หนูหรือเปล่า
ค่ะ
ชื่อจื้นเหรอ
ภาษาไทยเรียกแขกค่ะ
ภาษาอีสานน่ะ
คือนั่นแหละค่ะ
อ่ะแล้วเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับภาษาไทย
เอาก็ครูพูดไทยนี่เนาะ
อืม
ก็พูดไทยนำ
อ๋อ หนูเก่งกว่าเพื่อน
ค่ะ
เนี่ย หนูต้องรู้จักครูด้วย
คุณครูชื่ออะไรคะ
ครูอะไรใจดี
อ๋อลูก
และครูต้องการตัวช่วย
ค่ะไม่มีปัญหาค่ะหนูลูกผู้อึดอัดอยู่แล้ว
ครูฟังภาษาอีสานไม่ค่อยเข้าใจหรอก
เอาครูเป็นคนจังหวัดไหนคะ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษไม่ใช่อีสานเนี่ย
นี่เป็นบางภาคบางส่วน
โอ้ บาง
เพราะว่าผู้นี้คนคือสิฟังอีสานบ่ได้ดอกคนสิฟังออกก็เป็นแบบจดกระเนียงโปรยปลายเปลงต้มตามโต๊ะตารางบึบบับบุ่ม
เออแม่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 สีเผาไทยน่ะจังหวัดศรีสะเกษน่ะ
เออ เออนั่นล่ะ
เอองานสีเผาไทยนั่นน่ะ
เล่นเฟซกับไผเดี๋ยวนี้
กับหมู่กับพวกแน่ เอฟ ซี แน่ผู้ใดทักมาข่อยก็เว้านำเบิดละมื้อนี้
เพื่อนน่ะ
แนวคนบ่มีเวียกเนาะเบิ่งเบิ่งข่อยสิให้เบิ่งหมอนี่ทักมาจีบข่อยแหม
ใส่เดี๋ยวนี้
มันว่าข่อยนี่งามขาวน่ารักขนาด
ว่าน่ารักขาวเพิ่นว่าอี
ข่อยละปลื้มแหมบ่เคยมีไผเว้ากับข่อยจังซี่จักเทื่อ
คันเขามาเห็นตัวจริงเขาคือสีนายมึงเนาะ
แน่เจ้าก็ได้บัดเว้าให้แต่ข่อยได้เดี๋ยวนี้เห็นข่อยเป็นจังซี่เอ่อ
เป็นจังใด
ข่อยก็ขี้ฮ้ายอยู่เด้
กูละว่าแม่นหยังเบิ่งผู้บ่าวเพิ่นแน่อยู่ในเฟซนั่น
เป็นหยังล่ะ
พ่อปานกันแหละกูว่าแต่ว่าคันได้คือซุมนี่ก็ดีเด้ฮะว่า
ดีจังไดเดี๋ยวนี้ไอ้เซา
ซุมนี่ล่ะเป็นแต่จริงใจกับมึงน่ะ
แม่นวะมันละบ่รอเว้ย
เออบ่รอกะสร้างมันเพราะว่าพวกเรารอขาวๆหน้าตาดีๆน่ะ
เออ
เขาบ่เอามึงดอก
เนาะว้า โอ้ยเนาะ
กูเคยเจอมาแล้วในเฟซกูนั่น